ค่ะชาวลัคนาราศีตุลราศีแห่งการทุ่มเทนะคะสายบุญสายทุ่มสายเทสายเปต้องยกให้ตุลเขาล่ะเอาเป็นว่าตั้งแต่ในเดือนมกราคมจริงๆก็เดือนมันดีมาตั้งแต่ประมาณช่วงของเดือนธันวาแล้วนะคะเดือนธันวามกรากุมภายังดียาวๆแบบต่อเนื่องนะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าค้าขายใดๆเนี่ยตุลโดดเด่นมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่ามันมีข้อเสียเรื่องเดียวเดี๋ยวเข้าไปฟัง ด้านการการทำธุรกิจกิจการในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวศุกร์เองยังยังอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่ามหาจักรในภพสาชะนะคะในขณะเดียวกันดาวอังคารดาวพุธเองเนี่ยก็ยังสถิตอยู่ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยเจ้าของธุรกิจกิจการการจะทำงานจับเสือมือเปล่าเป็นนายหน้ากินส่วนต่างส่วนแบ่งนะคะเป็นพ่อค้าคนกลางใดๆแม่ค้าคนกลางใดๆโอ้โหเงินเข้าแบบเห็นเห็นหรือบางคนเนี่ยจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับคนสังคมหมู่มากต้องมีการประสานงานการ take care ดูแลเอาใจใส่คุณจะได้รับการตอบรับจะได้รับคำชื่นชมบางคนจะได้รับทิปได้รับโบนัสอะไรพิเศษมาจากการกระทำของคุณที่เกี่ยวกับการ กระทำกับคนหมู่มากการติดต่อข่าวสารใดๆเนี่ยคุณจะได้รับผลประโยชน์ในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยตั้งแต่ประมาณสักวันที่สิบเนี่ยดาวดาวพุธเองก็จะเริ่มเดินไปอยู่ในภพของ พันธุนะคะภพนี้นะคะของลัคนาราศีมังกร ก็เรียกได้ว่าสี่เจ็ดมาเจอกันนะคะมันเป็นคู่สมผลอยู่แล้วในเรื่องของการทำธุรกิจการตกลงการเอกสารสัญญาการซื้อการขายแหม นะคะใครรอข่าวดีจะปิดงานเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะคะงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่กำลังมาแล้วเดี๋ยวดาวศุกร์เองดาวอังคารเองก็ทยอยเดินตามกันไปนะคะมาสถิตอยู่ภพนี้ภพพันธุก็เรียกได้ว่างานดีเริ่มมีความมั่นคงสำหรับใครก็ตามที่แบบยังเพิ่งจะเริ่มงานใหม่นะคะทำงานใหม่ นี่แหละจังหวะนี้แหละคุณจะได้เริ่มมีผลงานแล้วนะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะเริ่มให้โอกาสคุณมากยิ่งขึ้นหรือใครกำลังตกงานอยู่ก่อนหน้านี้แต่ตุลไม่น่าจะเป็นคนที่ตกงานนานนะเอาเป็นว่าใครก็ตามที่กำลังรอข่าวดีในเรื่องของการงานสำหรับคนตกงานเนี่ยมันจะโดดเด่นมากๆเลยคุณจะมีช่องทางในการทำมาหากินเนี่ยภายในเดือนกุมภาพันธ์อย่างแน่นอนนะคะการตกลงเจรจาเอกสารใดๆจะเริ่มดีปิดสัญญาได้แน่นอนนะจังหวะแบบนี้เร่งได้เร่งรีบได้รีบนะคะแล้วก็สำหรับคนทำงานประจำเนี่ยการทำงานที่อาจจะวุ่นวายหน่อยบางคนทำงานทีมใหญ่นะคะมีฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ก็วุ่นวายเหนื่อยอกเหนื่อยใจหน่อยแต่งานจะผ่านไปได้ด้วยดีเจ้าของธุรกิจกิจการมีโอกาสขยับขยายนะคะมีโอกาสที่จะจะเดินทางมากขึ้นจะขยายสาขาไปต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะแพร่แพร่ขยายลูกค้าฐานลูกค้าไปต่างจังหวัดได้นะหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้ทรัพย์อาจจะจะเอ่อจะได้จะได้มีการซื้อขายอะไรบางอย่างกับต่างจังหวัดอันนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็สถานการณ์ของตุลเนี่ยเขาดี การเจรจาอะไรก็ดีนะคะ แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเดี๋ยวจะโคจรมาอยู่ภพพันธุบางคนเนี่ยขวนขวายขยันนะคะ จะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมเพื่อการลงทุนเพื่ออนาคต แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็ต้องพิจารณาก่อนนะว่าคนรอบข้างเห็นด้วยกับคุณหรือเปล่า และไม่เห็นด้วยกับคุณเพราะอะไรนะคะ แต่ว่าชาวลัคนาราศีตุลดวงปีนี้ค่อนข้างดีต่อตัวคุณมากเลยนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าการขายการเจรจาการงานต่างๆ มีความมั่นคงตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ที่คนอื่นเขาทำไม่ได้แต่คุณทำได้ แล้วก็ส่วนมากนะคะคือการเจรจาการทำเอกสารการพูดการเจรจาใดๆ คุณจะมีเสน่ห์ผู้หลักผู้ใหญ่หรือแม้กระทั่งลูกค้าหรือ connection ต่างๆ ผู้บริหารต่างๆ จะรู้สึกประทับใจคุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวคุณนะเอาเรียกได้ว่าคุณมีเสน่ห์อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วปัญหาของชาวลัคนาราศีตุลมันคืออะไรอ้าวนะคะ มันก็ต้องมีคนเราอ่ะมันก็ต้องมีนะ เอาหลักๆเลยเนี่ยตุลเขาเป็นคน อ่าเลขตัวแทนของเขาคือดาวศุกร์นะคะ ศุกร์ นะคะทายความรักความรู้สึกอ่าก็ต้องดาวศุกร์ถูกต้องไหมกิเลสตัณหาต่างๆ เพราะฉะนั้นตุลเนี่ย นะคะ โดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะสุภาพบุรุษ ในเรื่องของความรัก นะคะ ดาวดาว ดาวราหูยังอยู่ในภพมรณะ แล้วก็อีกหน่อยก็จะมีดาวเกตมากระตุ้นอีก แล้วก็ดาวเกตเองก็จะสักพักหนึ่งก็จะโคจรนะคะ ไปอยู่ในภพปัตตนิภพคู่ครองของคุณ ก็เรียกได้ว่า อาการป่วยใจอะนะคะ พิการทางใจบางอย่างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลบางท่านสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย บางทีคนที่อยู่ตรงหน้าคุณอ่ะมันอาจจะไม่ถูกใจคุณ หรืออาจจะแบบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันทำให้คุณไม่ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ ตุลสุภาพบุรุษหลายๆท่านนะคะ อันนี้พูดเลยบางคนเขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้น อาจจะมีปัญหาเรื่องกิ๊กเรื่องกักนะคะ ยังคิดถึงอะไรอยู่ คุณต้องจัดการความรู้สึกของคุณให้ดี เพราะปีนี้เนี่ยลัคนาราศีตุลรุ่งโรจน์ในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องรักษาอาการป่วยกะป่วยใจของคุณให้ได้ ถ้าเกิดใครมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เลือกในสิ่งที่มันเหมาะสมเถอะค่ะ แล้วโฟกัสงานสิ่งที่คุณต้องกระทำนะคะ ความสำเร็จความมั่นคง คุณจะก้าวหน้าแบบที่คุณรอคอยเลยนะคะ โชคดีตั้งตัวเป็นเศรษฐีได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณยังป่วยใจยังคิดถึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้เสียเงิน นะคะ เพราะว่าตุลเนี่ยเวลาที่มีความรักกิ๊กกิ๊กกักกักอะเงินต้องนำหน้านะคะ ต้อง support นะจ๊ะตุลจ๋า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่มีความจำเป็นหรือหักห้ามหัวใจได้นะคะ มองคนที่อยู่ตรงหน้าของคุณด้วยความรักนะคะด้วยความดีงามเนี่ยตัวคุณจะมีความสุขจนคนอื่นอิจฉาแต่จะทำได้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะเขาสายรักอยู่แล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลเอาแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะสำหรับบางคนที่ชีวิตครอบครัวดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกบางทีมันมีความรู้สึกขัดแย้งกันบ้างเพราะว่าดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณเนี่ยคือดาวอังคารดาวอังคารเองเนี่ยจะมีจังหวะที่ไปสถิตอยู่ในภพของดาวเสาร์นะคะไปเจอกับดาวพุธดาวเสาร์จังหวะแบบนี้บางทีเนี่ยแฟนของคุณคู่รักของคุณอาจจะทำให้คุณไม่ถูกใจและนอกจากนี้ยังรวมไปถึง ในเรื่องของสายทำงานนะคะบางทีเนี่ยด้านความรู้สึกตุลในเวลาให้ใจคนเนี่ยเต็มร้อยนะคะจะคิดถึงใจคนอื่นก็เต็มร้อยเหมือนกันบางทีการทำงานร่วมร่วมเป็นทีมงานหลายฝักหลายฝ่ายนะคุณกังวลคนนั้นคนนี้คิดยังไงกับคุณมีปัญหานะคะมันมีความวุ่นวายด้านความรู้สึกก็เรียกได้ว่าข้อเสียของตุลในเดือนกุมภาพันธ์คือความรู้สึกทางใจนะคะความเจ็บปวดทางใจไม่ก็ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งทางด้านความรักหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงานหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงคนรอบข้างอาจจะเกิดความรู้สึกน้อยใจนะคะบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ไขตรงนี้ให้ได้นะแล้วโฟกัสความสำเร็จของคุณเนี่ยโอกาสของคุณมาอยู่แล้วนะคะบางทีเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสคนอื่นมากจนเกินไปโฟกัสสิ่งที่ตัวมีอยู่ตรงหน้าทำให้ดีที่สุดนะคะมันมันเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลพอสมควรเลย นอกจากนี้นะคะชาวลัคนาราศีตุลที่โสด แน่นะคะสดโสดนะคะโสดโสดเนี่ยโสดไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวก็มีคนเข้ามานะคะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนที่คุณถูกอกถูกใจก็อย่างที่บอกอะมันมีความป่วยทางใจบางคนยังรักเก่ายังตราตรึงอยู่ในหัวใจนะคะไม่เป็นไรนะคะความสุขบางคนนะคะสดๆไม่ว่าสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีเงินอาจจะซื้อความรักของคุณได้ชาวลัคนาราศีตุลซื้อที่นี้อาจจะไปช้อปปิ้งซื้อของเอออะไรเงี้ยทำให้ตัวเองดูสวยดูดีตุลเนี่ยแม่หมอบอกตั้งแต่ปีที่แล้วเกือบทุกคลิปเลยคุณต้องดูดีดูสวยดูสดใสดวงมันจะได้มั่งคั่งนะคะมันจะได้โดดเด่น เป็นเช่นนั้นค่ะชาวลัคนาราศีตุลอย่าทำตัวเศร้าสร้อยไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะเป็นการที่ขัดดวงกับคุณเออมันจะไม่ส่งเสริมออร่าตัวคุณต้องมีออร่ามีบารมีรับรองเลยว่า ดวงในเดือนกุมภาพันธ์เป็นดวงที่ดีเงินดีงานดีนะคะยิ้มหวานหวานทำตัวให้มีความสุขเข้าไว้ออร่าต้องมีนะคะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าชาวลัคนาราศีตุลอยากจะกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่หมอแนะนำนะ พระพิฆเนศนะคะรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ย เป็นเป็นราศีเป็นเป็นลัคนาราศีในเดือนกุมภาพันธ์ที่มีความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจกิจการการงานเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะแต่ว่าใจคุณอ่ะมันมันจะต้องได้รับการแก้ไขไปกราบขอพรพระพิฆเนศดีกว่านะคะขอความสำเร็จบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้พลังงานดีๆพลังงานบวกๆผลักดันให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จก้าวหน้ามากกว่าที่คุณคิดอื่นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลคุณฉลาดอยู่แล้วคุณเก่งอยู่แล้วทำอะไรก็จะโอกาสความสำเร็จความเมตตามันกองอยู่ตรงหน้าคุณอยู่แล้วนะแล้วทำดีๆได้บ้านได้รถด้วยจังหวะแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าไปรักษาหัวใจของคุณให้ดีก็แล้วกันแม่หมอจะเป็นกำลังใจให้คุณนะคะเดี๋ยวสักครู่เราไปเลือกไพ่พยากรณ์กันดีกว่าเรามาดูซิว่าในเดือนกุมภาพันธ์ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะแม่หมอมีไพ่คุณเลือกสามกองกองที่หนึ่งกองที่สองและกองที่สามชาวลัคนาราศีตุลก่อนการเลือกไพ่ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะคะ โฟกัสไปที่ไพ่ทั้งสามกองเลือกไพ่หนึ่งกองที่รู้สึกว่าดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ยโอ้โหคุณดูบริบทของไพ่นะ คือแบบ มันมีแต่ความดีงามเกิดขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะในเรื่องของไพ่ประจำตำแหน่งตัวตนของคุณเนี่ยคุณได้หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ย ถ้าเราแปลในเรื่องของการทำธุรกิจกิจการเนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณกำลังมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะกำลังมีข่าวดีเข้ามาสู่คุณกำลังมีเงินก้อนใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่เป็นการเริ่มต้นที่ดีงานที่ดีเป็นจังหวะที่ดีที่มันจะทำให้คุณรุ่งเรืองร่ำรวยได้อย่างแน่นอนนะคะเป็นจังหวะที่ดีเดือนกุมภาพันธ์ในขณะเดียวกันนะคะความรู้สึกนึกคิดของคุณคุณได้ The Star The Star เนี่ยแปลได้หลายอย่างแต่อย่างหนึ่งก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ไพ่ guide spirit ของคุณคุณได้ไพ่พระแม่ตาลาขาวนะคะพระแม่ตาลาขาวเนี่ยเป็นเป็น พระแม่ทาง ความเชื่อทางทิเบตนะคะเชื่อว่าพระองค์เนี่ยมีความสามารถมีพลังศักดิ์สิทธิ์ในการบำบัดและรักษาโรคได้ ความหมายชื่อของพระองค์เนี่ยคำว่าตาลาจะหมายถึงการข้าม นะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเกิดปัญหาอุปสรรคความเจ็บป่วยกายเจ็บป่วยใจใดๆคุณต้องก้าวข้ามผ่านปลดปล่อยมันไปให้ได้นะคะคุณจะได้พลังงานคุ้มครองจากองค์พระแม่ตาลาขาวในขณะเดียวกันเดือนกุมภาพันธ์ถ้าเกิดคุณก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้แล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโชคดีข่าวดีการเริ่มต้นธุรกิจกิจการเนี่ยมันจะมาให้เห็นอย่างแน่นอนในขณะเดียวกันนะคะการทำธุรกิจพ่อค้าแม่ค้านะคะพ่อค้าคนกลางนายหน้าคนค้าขายอสังหาริมทรัพย์ต่างๆหรือการก่อสร้างต่างๆเนี่ยโอ้โหคุณมีโอกาสมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาอุปสรรคที่จะมาขัดขวางความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ของคุณคุณต้องปล่อยมันไปทุกกายทุกใจคุณต้องรักษาให้หายนะคะถ้ารักษาไม่หายไม่เป็นไรวางไว้ตรงนั้นแล้วโฟกัสกับสิ่งที่ทุกคนต้องอิจฉาคุณอ่ะเออความก้าวหน้าในชีวิตการเงินหยิบจับอะไรมันเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะคะดูสิมีแต่ไพ่ความแห่งความโชคดีทั้งนั้นเลยแต่สังเกตไหมอะไรไม่ขึ้นสังเกตดีๆนะไพ่ถ้วยนะคะถ้าขึ้นก็คือ The Star นะคะมันคือการปรับเปลี่ยนด้านความรู้สึกนึกคิดด้วย ถ้าจะถามกันถึงในเรื่องของความรักนะคะ The Star ก็โดดเด่นอยู่แล้วอันเนี้ยนะคะสำหรับคนโสดนะหรือคนมีปัญหาในเรื่องของความรักถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าคิดถึงรักเก่าอยู่เนี่ยไม่เป็นไรก็ไม่ต้องลืมนะคะอย่างที่บอกปรับตัวเองปรับสมดุลให้กับตัวเองและโฟกัสว่าควรจะทำอะไรนั่นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณหรือแม้กระทั่งคนที่มีความรู้สึกนึกคิดความน้อยเนื้อต่ำใจกับคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนฝูงนะคะบุตรหลานมีความน้อยใจเกิดขึ้นคุณต้องปรับที่ตัวเองแล้วโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องกระทำดีกว่าเป้าหมายของคุณมันเด่นชัดแล้วมันจะมีความสำเร็จนะคะเรื่องของเรื่องก็คือปรับทัศนคติของตัวเองก้าวข้ามผ่านความรู้สึกอ่อนแอความเจ็บปวดไปให้ได้นั่นเองนะคนที่มีครอบครัวเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาไม่เข้าอกเข้าใจหรือมีปัญหาความหึงหวงเกิดขึ้นได้นะคะแต่ดูแล้วสถานการณ์เนี่ยไพ่กองเนี้ยนะคะไม่ไม่เกิดปัญหาถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันหรอกมันเป็นการปรับความเข้าใจกันมากกว่า นะคะสำหรับน้องๆหนูๆในวัยเรียนเป็นวัยแห่งการเริ่มต้นมันกำลังเป็นเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่คุณจะเริ่มเริ่ม วางแผนในเรื่องของการเรียนเพื่อนฝูงการทำกิจกรรมต่างๆการทำงานทำรายงานโครงการโครงงานต่างๆสามารถทำร่วมกันได้นะคะเป็นจังหวะที่ ในการเริ่มต้นมิตรภาพอะไรใหม่ๆบางทีคุณต้องรู้จักเปิดรับนะคะแต่สไตล์ของตุลเนี่ยเป็นคนที่ เข้ากับคนง่ายอยู่แล้วนะคะก็เป็นในจังหวะที่ดีแต่ก็งานเยอะหน่อยเออจังหวะเนี้ยงานเยอะหน่อยนะคะทิศทางชีวิตโชคดีมากๆเลยก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดหรือความผิดหวังหรือแม้กระทั่งความเจ็บป่วยใดๆไปให้ได้แล้วความสุขจะเป็นของคุณปรับตัวปรับใจนะคะโฟกัสแต่ความสำเร็จโชคมาถึงคุณแล้วโชคดีข่าวดีมาสู่คุณอย่างแน่นอนและนอกจากนี้นะบางคนยังมีโอกาสได้ค่าคอมมิชชั่นยังมีโอกาสได้ได้เงินแบบ เงินผลประโยชน์ส่วนต่างส่วนแบ่งก้อนใหญ่ด้วยอาจจะมีข่าวดีเข้ามาเร็วๆนี้อย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะจ๊ะคำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองชาวลัคนาราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ นี่ไพ่ Guide Spirit ของคุณนะ ไพ่กองที่หนึ่งนะออกมาแบบเศรษฐีอะรวยมากนะคะไพ่กองที่สองนี่อย่ายอมแพ้เขานะคะ ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะคุณได้ไพ่ประจำตำแหน่งเนี่ยคือสี่ไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยคือถ้าถามโดยชีวิตทั่วไปมีความมั่นคงอยู่แล้วนะคะแต่ดูบริบทรอบข้างแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดภาวะบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนโดยเฉพาะบางคนทำธุรกิจกิจการหรือทำงานที่ในลักษณะเป็นทีมอ่าเป็นกลุ่มใหญ่อาจจะเกิดปัญหาความการขัดแข้งขัดขาการแข่งขันการไม่ถูกใจและตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดนะคะสภาพของคุณเนี่ยบางทีคุณอยากปล่อยวางหรือบางคนเนี่ยพอมีปัญหาเนี่ยก็รู้สึกอยากจะพักผ่อนอยากจะปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็ไพ่ Guide Spirit ของคุณเนี่ยนะคะไพ่ Guide Spirit ได้บอกไว้ว่า ปล่อยให้ปัญญานำแสงสว่างให้กับหนทางของคุณ ถ้าเกิดใครกำลังมีปัญหาในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นบริษัทนะคะต้องทีมใหญ่ๆหรือมีหลายฝ่ายแล้วคุณปรากฏว่าคุณพบกับความขัดแย้งความไม่สามารถที่จะร่วมมือร่วมแรงกันได้เนี่ย สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนะเวลานี้คือการนิ่งการปล่อยวางนะคะแล้วค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจบางครั้งเนี่ยเราไปใช้อารมณ์การฟาดฟันกันก็ไม่ได้เกิดผลดีอะไรขึ้นมาถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างปล่อยวางได้ปล่อยวาง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเข้ารูปเข้ารอยตามเรื่องราวของมันเองนะคะคุณมีสติปัญญาที่ดีบางทีใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของคนอื่นได้ เราไม่สามารถที่จะไป เออเราก็ทำดีที่สุดแล้วแต่ทำไมคนนั้นคนนี้คิดอย่างนี้กับเราคิดร้ายกับเราเราควบคุมเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องควบคุมความรู้สึกของตัวเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยชีวิตโดยส่วนตัวของคุณมีความมั่นคงแต่ความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะหรือการเผชิญกับปัญหาบางอย่างอาจจะนำมาซึ่งความกดดันความเศร้าโศกความเสียใจหรือความสับสนอะไรในขณะเดียวกันการทำธุรกิจกิจการต่างๆวางแผนตัดสินใจให้รอบคอบนะคะเพราะมีคู่แข่งขันเพราะมีคนหวังผลกำไรจากคุณหรือกำลังวางแผนที่จะเอาเปรียบอะไรอยู่กับคุณหรือเปล่าดูให้ดีๆตัดสินใจอะไรดู product สินค้าหรือการลงทุนขยับขยายอะไรจะคุยจะทำอะไรเนี่ยโอกาสมีแน่นอนชาวลัคนาราศีตุลแต่ถ้าสำหรับเลือกไพ่กองที่สองใจเย็นๆนะคะดูเหตุและผลให้ดีรอบคอบเข้าไว้มันจะเข้าข้างคุณอย่างถึงที่สุดนะคะมันจะดีกับคุณอย่างถึงที่สุด ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเองเนี่ยมันมีเงินเข้ามาแหละแต่ก็มีเหตุให้ใช้จ่ายนะคะแต่ก็อยู่ในฐานะที่คุณเองเนี่ยสามารถจับจ่ายใช้สอยได้หรือตัวคุณเองอาจจะต้องเพลาในเรื่องของการช้อปปิ้งเอฟของลงบ้างนะคะมันถึงจะโอเคหรือบางคนเนี่ยกำลังแผนวางแผนบางอย่างนะตกแต่งบ้านตรงนั้นตรงนี้ค่าใช้จ่ายมันก็จะไปในลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะสำหรับในเรื่องของความรักความรักถ้าเกิดสมมุติว่าคุณกำลัง รักใครสักคนหรือว่าตามจีบใครสักคนเนี่ยอาจจะมีคู่แข่งขันนะแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเสียเปรียบนะคะคนที่คุณตามจีบอยู่เขาอาจจะเทไปอีกฝ่ายหนึ่งเพราะฉะนั้น ก็พิจารณาแล้วกันว่าเขาคือคนที่ใช่หรือเปล่านะคะถ้าเกิดไม่ใช่เราก็อย่าไปฝืนแต่ถ้าเกิดเขาคือคนที่ใช่และเขาก็เอยมีมีใจให้กับเราอ่ะเออมันมันก็พร้อมที่จะสู้นะอย่าเพิ่งน้อยใจไปแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้มีใจก็อย่าดันทุลังไปนะคะอารมณ์ประมาณแบบเออเหมือนความรักมีคู่แข่งแข่งขันสำหรับคนที่ตามจีบใครนะคะแต่ถ้าสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วจังหวะแบบนี้เนี่ยก็ตัวคุณอ่ะอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงานะคะบางสิ่งบางอย่างครอบครัวก็ดีอยู่แล้วแต่มันเหงาอ่ะเออมันเหงาจากอะไรไม่รู้ชาวลัคนาราศีตุลนะคะเพราะฉะนั้น ไม่มีใคร ทำให้คุณหายเหงาได้นอกจากตัวคุณแล้วล่ะชาวลัคนาราศีตุลเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเองนะบางทีเนี่ยปัญหารอบด้านงานเงินนู่นนี่นั่นมันมันมันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวหรือเปล่าพิจารณาให้ดีนะคะใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาเอาโดยรวมโดยสรุปเนี่ยมันเป็นสภาพในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดแต่ถ้าถามว่าความมั่นคงในชีวิตมีไหมตุลยังไงก็ยืนยันนะคะมีอย่างแน่นอนนะคะจังหวะนี้ไม่แนะนำนะใครจะตัดสินใจลาออกจากงานนี้ไม่แนะนำเลยนะคะวางได้วางนิ่งได้นิ่งนะคะจะอย่างที่บอกนะ คนจะออกจากงานใจเย็นๆคนจะลงทุนขยับขยายขยายอะไรเนี่ยวางแผนให้ดีใจเย็นๆพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านเสียก่อนนะจ๊ะเอาละค่ะสำหรับ ในเรื่องของวัยเรียนวัยเรียนนะคะดูแล้วช่วงนี้นะคะเหนื่อยๆเบื่อเบื่อเซ็งๆพอสมควรนะคะรู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนนะคะอยากจะนอนชิลๆนะคะการเรียนไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยด้วยสติปัญญาของคุณเนี่ยคุณสามารถเรียนเรียนได้อยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาทางเรื่องหัวใจหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมห้องอ่าเพื่อนร่วมชั้นหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่โรงเรียนอาจจะนำปัญหาอะไรบางอย่างมาให้กับคุณบางคนไม่อยากไปโรงเรียนนะคะเพราะมีปัญหาหน่อยกับเพื่อนก็ค่อยปรับปรับไปแล้วก็คุณต้องเข้มแข็งนะชาวลัคนาราศีตุลคุณเป็นคนน่ารักทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปนะคะเพราะอย่างไรก็ดีคุณเป็นคนที่สามารถแก้ไขทุกสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองความฉลาดของคุณเนี่ยแหละนะคะความเจ้าเล่ห์เพทุบายของคุณบ้างความเฮฮาปาร์ตี้ความน่ารักของคุณเนี่ยจะเอาชนะปัญหานะคะในโรงเรียนกับเพื่อนฝูงของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามชาวลัคนาราศีตุลนะคะเรามาดูกันซิว่า เดือนกุมภาพันธ์นะคะคุณจะได้ไพ่แบบใดอันนี้ไพ่ guide spirit ของคุณนะคะ โอ้โห สามดาบมาเลยจ้า นะเงินมานะจ๊ะขึ้นเหมือนไพ่กองที่หนึ่งเลยมีเงินนะเนี่ยนะเอารวยจ้ะความรักแค่ไม่สดใส แปดถ้วยเนี่ย ขึ้นเหมือนกองที่สองเลยสงสัยตุลนะป่วยใจแน่นอนพิการทางใจนะคะอุ้ยนะคะแรงไป <laughs> นะคะ ไม่ใช่ทุกคนหรอกดวงมันไม่เหมือนกันทุกคนนะ ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะไพ่ guide spirit ของคุณเนี่ย นะคะ guide guide spirit ได้บอกประมาณว่าเฮ้ยทำอะไรอะทำให้มันจริงจังนะคะโฟกัสความสำเร็จเหมือนตามหลักโหราศาสตร์ที่แม่หมอบอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะมันเข้าข้างชาวลัคนาราศีตุลแต่อาจจะมีความเจ็บป่วยทางใจความว้าวุ่นทางใจคุณต้อง ต้องพยายามฝึกฝนให้ก้าวผ่านความความเศร้าความนอยความเหงาออกไปให้ได้นะคะแล้วมันจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณสามดาบขึ้นเนี่ย <laughs> แล้วก็ไพ่แบบนี้ขึ้นนะ ถ้าในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะอาจจะรู้สึก ไม่มีปัญหานะคะหรือไม่เป็นดั่งใจหวังได้ในการเจรจาเนี่ยไพ่ขึ้นแบบนี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นกับทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดขึ้นไพ่แบบนี้คุณต้องระมัดระวังการเซ็นเอกสารสัญญาข้อตกลงใดๆพิจารณาให้รอบคอบจะลงทุนขยับขยายอะไรเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้อย่างแน่นอนแต่ว่าคุณต้องดูส่วนได้ส่วนส่วนเสียให้ดีแม้กระทั่งหุ้นส่วนที่มายื่นโอกาสให้กับคุณนะคะดูให้ดีจะลงทุนอะไรอ่ะมันมันเป็นไปได้จะทุ่มเทอะไรมันเป็นไปได้แต่พอขึ้นไพ่แบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะอย่าใจถึงพึ่งได้นะจ๊ะเออสายเปย์ด้วยนะ สำหรับนะคะโดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยเจ้าของธุรกิจกิจการคนทำงานประจำเนี่ยถามว่ามีเงินไหมรายได้ดีไหมรายได้ดีแต่บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจการทำงานเป็นทีมมักมีปัญหาหรือแม้กระทั่งการติดต่อประสานงานนะคะ product สินค้าไม่ได้ดั่งใจผิดพลาดผิดหวังนะคะบางทีจ่ายเงินไปแล้วปรากฏโอ้โหไม่ใช่เลยจะส่งงานต่อไปก็ไม่ได้จะเอาไปขายต่อไปก็ไม่ได้นี่มันจะเกิดความผิดพลาดแบบนี้ชาวลัคนาราศีตุลอ่าที่เลือกไพ่กองที่สามถามว่ามีโอกาสทางด้านการเงินไหมคุณดูเดี๋ยวเงินล้อมตัวขนาดนี้มีแน่นอนนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทำอะไรถ้าลุยเดี่ยวได้ลุยลุยด้วยสติปัญญาของคุณเนี่ยแหละโอเคอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสเดินทางแดนไกลด้วยนะจังหวะแบบนี้อาจจะมีการค้าขายเดินไปทางต่างจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้นะคะการเดินทางไกลด้วยช่วงเวลาแบบนี้แล้วก็ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้งดการใช้อารมณ์นะจ๊ะไม่ส่งผลดีอย่างแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของความรักความรักนะคะดูแล้วนะนะคะมันต้องก้าวผ่านไปให้ได้อะฝึกปฏิบัติตัวเองฮึบไว้ฮึบไว้ในใจถ้าเกิดใครมีปัญหาหรือแม้กระทั่งคิดจะมีนะคะโดยเฉพาะสุภาพบุรุษคิดจะมีบุคคลที่สามเข้ามาคุณต้องฮึดเอาไว้แล้วโฟกัสว่าปีนี้คุณรวยปีนี้คุณงานรุ่งนะคะต้องทำงานทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จแต่ถ้าสำหรับคนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยระมัดระวังการใช้อารมณ์หรือการความเห็นที่มันไม่ลงรอยต่อกันนะคะสำหรับคนโสดคนโสดเนี่ยโฟกัสด้านการเงินดีด้านการลงทุนด้านการทำงานต่างๆนะคะทำเต็มที่นะคะแบบลุยเต็มที่เลยคุณดีกว่านะคะไม่ใช่ว่าโอกาสมันจะไม่มีใครเข้ามาแต่ โอกาสเนี้ยมันเข้ามาก็ไม่ถูกใจหรอกนะคะคุณเองเนี่ยอาจจะยังมีอะไรอยู่ในใจอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเงินเงินเงินเนี่ยมันมีอยู่แล้วอ่ะคุณก็ต้องไขว่คว้าในเรื่องของการเงินเอาจริงเอาจังสิจ้าสำหรับในเรื่องของการเรียนช่วงนี้เบื่อการเรียนนะเนี่ยสำหรับไพ่กองที่สามนะนะคะฝึกตัวหน่อยเข้มข้นหน่อยนะคะเอาจริงเอาจังในเรื่องของการเรียนหน่อยเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งยังไงสุดท้ายแล้วก็ทำเพื่อตัวคุณไม่ได้ทำเพื่อใครนะคะเรียนดีตั้งใจเรียนแล้วมันจะดีกว่าคุณอย่าไปเกเรที่ไหนนะคะแล้วก็สำหรับเนี่ยการทำงานเป็นทีมการทำงานร่วมกับคนหมู่มากติดต่อประสานงานอาจจะมีปัญหาไม่ถูกอกถูกใจฮึบไว้นะคะคิดถึงส่วนดีไว้อย่าไปคิดถึงปัญหานะคะเดี๋ยวมันจะมาเร้าใจคุณเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นขึ้นมามันไม่ส่งผลดีอย่างแน่นอนการเจรจาธุรกิจมีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามาทำอะไรให้มีสติรับรองเลยว่าชาวลัคนาราศีตุลโชคดีมากๆไพ่ทั้งสามกองออกมาในทิศทางที่ มันมันมันเอื้อในเรื่องของการเงินเนี่ยโดดเด่นนะคะการเงินการงานโดดเด่นแต่ที่ไม่โดดเด่นเลยก็คือในเรื่องของความรู้สึกไม่รู้ว่าทำไมนะคะทั้งๆที่ตุลเนี่ยเขาเป็นนักรักนักสายเปย์อยู่แล้วโดยเฉพาะไพ่กลุ่มนี้ไพ่ถ้วยก็ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะขึ้นแปดถ้วยอ่ะก็ไม่ค่อยสดชื่นอยู่แล้วนะจ๊ะเอาละแม่หมอเป็นกำลังใจให้วินาทีนี้เอาเงินไว้ก่อนนะเอาเงินเอางานไว้ก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นเดี๋ยวมันก็ตามมานะคะสำหรับคนที่ ยังมีความรู้สึกต้องการความรักนะคะไปโฟกัสงานไปโฟกัสเงินก่อนนะคะแม่หมอขอเป็นกำลังใจจ้า